สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นเครื่องทำน้ำแข็งของ คุณจิระพันธ์ที่ส่งกลับมาบอกว่าเครื่อง ไม่ทำ น้ำแข็ง ไม่สามารถทำความเย็นได้ เนื่องจากใบพัดไม่หมุน ทางเราได้ตรวจสอบแล้วก็คือใบพัด แจ็คขั้วหนึ่งหลุดออกมาจาก บอร์ดนะครับ มันเลยทำให้ ใบพัดไม่หมุนแล้วก็เครื่องไม่สามารถทำงาน เพราะว่าไม่สามารถระบายความเย็นได้ เราได้ทำการแก้ไขแล้วก็ เปิดเทสไว้จนน้ำแข็งเต็มไปรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราเทสไว้ ทิ้งไว้ค่อนข้างนาน ไม่ได้มาดูตอนนี้ก็คือ มาดูอีกทีสถานะน้ำแข็งขึ้นเต็ม เพราะว่ามัน เซ็นเซอร์ ไปจับเอาว่าน้ำแข็งถึงขั้นสุดแล้วก็คือมันจะหยุดทำงานนะครับ เราจะมาลองดู ถ้าเราขยับก้อนน้ำแข็งออกจากเซ็นเซอร์ดูซิว่า เครื่อง จะเดินต่อไหมนะครับ อ่า ออกจากเซ็นเซอร์ไฟก็หายไปละ แล้วก็น้ำก็ดูดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูสัก หนึ่งรอบ เครื่องดูดน้ำอยู่นะครับ ดูดน้ำ โอเค ได้รอบแล้ว เราจะสังเกตว่าพัดลมทำงานนะครับ สังเกตจากใบกระดาษนี้ปลิว เพราะว่า พัดลมได้ทำการแก้ไขแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะ ปิดฝาไว้นะครับ เพื่อให้มันได้ทำน้ำแข็ง แล้วก็เราจะ ทำการ สต็อปไว้ชั่วคราวเพื่อให้ เครื่องได้ทำน้ำแข็งถึงรอบก่อน เพราะว่าไม่งั้น วิดีโอนี้มันจะยาวเกินไปที่เราจะเอามาอัปโหลดให้คุณลูกค้าได้นะครับ เราเลยต้อง จะหยุดไว้อยู่ในมุมนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำแข็ง ถึงรอบแล้วเราจะมาถ่าย เราจะมาเริ่มต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ โอเค เมื่อกี้ออกมารอบนึงนะครับ พอน้ำแข็งกวาดขึ้นมาโดนเซ็นเซอร์ มันก็ฟ้องว่าเต็มอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้อง เอางี้แล้วกัน เราเทลงไปใหม่ นี่เครื่องกำลังดูดน้ำนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามีน้ำไหลตรงนี้นะครับ ก็คือปั๊มน้ำกำลังดูดน้ำขึ้นมา เดี๋ยวได้ได้นี่ละ ได้จำนวนที่ต้องการ เดี๋ยวเขาจะทำการหยุดเดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับ โอเค รอบนี้ ออกมาแล้วนะครับ ก็เครื่องทำงานได้ปกติ โอเค เราจะจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรีบส่งคืนให้คุณลูกค้าได้ใช้งานนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ